เพื่อนๆจัดการยุงในหน้าฝนยังไง วันนี้มาคุยกันนะครับ ตอนนี้มาดูเด็กๆกินหญ้าอิ่มแล้วนะครับนอนเคี้ยวเอื้อง ก็จะจุดไฟนะครับไล่แมลงรบกวนไล่ยุงนะครับ ช่วงเช้าให้กินหญ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนบ่ายจะให้เขาแปลงนะครับ มาพูดถึงเรื่อง การจัดการเรื่องยุงนะครับในหน้าฝน ยุงนี้เป็นพาหะนำโรคนะครับแล้วก็มีแมลงด้วยนะครับ ที่ สร้างความรำคาญให้กับสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ในเวลากลางคืนและกลางวันนะครับก็ช่วงนี้ก็จะจุดไฟ ทุกวันนะครับทั้งเช้าทั้งเย็นเช้าก็จะจุดตรงนี้ ใช้หญ้าแห้งโปะนะครับจะให้ เขาลุกประมาณ ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าวันนี้แดดไม่ออกก็เลยสุมเรื่อยๆนะครับกลางคืนก็จะจุดในคอกนะครับ ตอนนี้น้องนอนเคี้ยวเอื้องอยู่ไม่อยากเข้าไปรบกวน ก็จะ สุม ใช้ขี้แกะโปะนะครับกองไฟให้ลุกโชนนานๆนะครับเพราะช่วงนี้ฝนตกนะก็ต้อง สร้างความอบอุ่นในคอกนะครับ มาดูวิธีการจัดการนะเรื่องของยุง นะข้อแรกนะครับที่ควรจะทำเลยคือ บริเวณรอบคอกนะครับ ควรจะโล่ง ไม่ให้มีที่หลบของ ยุงนะครับ ซึ่งที่นี่ทำไม่ได้นะครับที่นี่มีแปลงหญ้าแล้วก็ข้างๆเขามีอ้อยมีมันก็ยังทำไม่ได้ในช่วงนี้นะครับ ข้อที่2ก็คือกางมุ้งนะครับกางมุ้งเป็นการป้องกัน อาจจะได้ไม่มากแต่ก็ถือว่าป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับ ป้องกันยุงข้างนอกเข้าป้องกันยุงข้างในออกนะครับ ข้อที่3ก็คือ การสุมไฟนะครับที่ผมทำอยู่ตรงนี้ การสุมไฟเนี่ยอาจจะทำเป็นพิธีนะครับคิดว่าแต่ก็สามารถช่วยได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่สู้มุ้งไม่ได้ ตอนเขานอนเขาก็จะมานอนล้อมกองไฟนะครับตรงที่เขานอนข้างใน ข้อที่4ก็คือการฉีดยานะการพ่นยาที่ตัวสัตว์นะบริเวณตัวสัตว์แต่ผมไม่ใช้วิธีนี้นะ เพราะเขาเป็นสัตว์ที่ไม่คุ้นมัน ขี้เกียจมาล็อกมาบังคับกันครับมันจะวิ่งเตลิดเปิดเปิงก็เลยไม่ใช้นะ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะก็คือการทำความสะอาดในคอกนะครับ ไม่ให้มีน้ำขังแล้วก็ไม่ให้ชื้นมากนะการเลี้ยงแกะนี่ดีอย่างหนึ่งนะที่เขาเป็นเม็ดนะครับก็ไม่มีการขังอยู่แล้ว
Wow.
ก็ผมก็ใช้วิธีการฉีดพ่นนะครับฉีดพ่นไปกับพื้น นะ แล้วก็ที่มุ้งนะครับการฉีดพ่นของผมก็มี ใช้อะไรบ้างนะก็ไม่ได้ใช้ยาอะไรนะ ใช้สไลด์ใส่ ผงซักฟอกนะครับแล้วก็ยาฆ่าเชื้อ ที่มีอยู่นะ เชื้อโรคในคอก แล้วก็ผงฆ่ามดปูแดงปูเขียวอะไรนะเอามาใส่ฉีดกับพื้นก่อน ให้ยุงที่มันเกาะอยู่กับพื้นนะบินขึ้นนะครับฆ่ามันไปด้วยไล่มันไปด้วย แล้วก็ฉีดไปกับมุ้งครับ นี่จะฉีดไปกับมุ้ง ฆ่ามันด้วยก็ฆ่าช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับคงช่วยได้ไม่ 100% นี่ก็มุ้งก็เก่าแล้วก็มีรูมีช่องนะครับก็การจัดการก็จะทำแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆก็จะทำบ่อยหน่อยนะครับในช่วงหน้าฝนส่วนช่วงหน้าแล้งก็จะไม่ค่อยมียุงนะฮะ ก็จะเบาๆลงหน่อยแต่กลางคืนนี่รู้สึกยุงเยอะนะครับช่วงนี้ หน้าคอกนี่คือตอนเช้าผมต้องมาสุมไฟไล่นะก่อนที่จะปล่อยแกะมากินหญ้า ไม่ได้เดือดร้อนแต่แกะนะครับ ไก่ก็โอ้โหไก่ไม่ได้กางมุ้งนะครับ เสียงดังทั้งคืนนะครับแล้วก็หมานี่ต้องจุดยากันยุงให้ ก็วันนี้มาแชร์แนวคิดนะครับเรื่อง การจัดการเรื่องของ ยุงครับในหน้าฝนยุงและแมลงนะครับก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับมาให้ความรู้กัน เป็นแนวทาง นะสำหรับคนที่มี การจัดการอื่นๆก็ นำมาเสนอแนะได้นะครับคือผมก็ศึกษามาจาก YouTube พวกเพจต่างๆนะครับก็นำมาปรับใช้กับตัวเอง กับข้อของตัวเองกับชีวิตตัวเองนะครับอาจจะ มีหลายวิธีแต่ว่ามันไม่สอดคล้องกับชีวิตประจำวันของเราหรือทำแล้วไม่ได้ผลครับก็สิ่งที่ทำได้ผลก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับขอบคุณครับ